Crypto Top Trend สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ วันนี้ตลาดโดยรวมนะครับ ก็เขียวๆขึ้นมาเนาะบวกแรงๆ ก็จะเป็นเจ้าวิฟเจ้าบอง แล้วก็เจ้าตัว อี เอ็น เอส นะครับ แล้วก็เจ้ามองด้วยเนาะ โดยตัวคาบาวก็ลบลงมานะครับ เพราะว่าเขาบวกไปก่อนหน้านี้แล้วช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะก็ลบลงมาที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือได้ว่าขึ้นไป แปดเปอร์เซ็นต์ ลงมา แปดเปอร์เซ็นต์ เท่าทุนนะครับ แล้วลูน่าเอง Ustc เองตอนนี้ก็บวกขึ้นมาเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะ Bitcoin ยังสามารถรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้เนาะ โดยเขาก็ขยับขยับขึ้นไปได้ที่ หกหมื่นสามพัน นะ แต่ตอนนี้ก็ลงมาที่ หกหมื่นสองพัน แล้ว ก็ถือว่าเปิดตลาดมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีและยอดเยี่ยมครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้นะครับกำลัง cross กลับขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับใน day เนาะแต่ว่าก็ยังไม่ cross นะแค่กำลังก็ต้องมารอดูกันว่าเขาสามารถตัดขึ้นไปได้ไหม ถ้าเกิดว่าตัดขึ้นไปได้ก็น่าจะได้เห็นในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่เป็นแท่งเขียวๆแบบนี้นะครับและเดี๋ยวผมขอแวะพามาดูที่เจ้า Luna Classic เนาะอันนี้ก็เป็นการเผารายเดือนของ Binance นะครับที่เขาเผาไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ล้าน Luna Classic นะครับมูลค่าก็ราวประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของการเผาที่อยู่ในส่วนของ ที เอฟ แอล แล้วก็ แอล เอฟ จี เนาะซึ่งศาลเขาบอกว่าให้เผาภายในในส่วนของสิ้นเดือนมิถุนาเนาะแต่กลับกลายเป็นว่าพอมากรกฎาแล้วก็ยังไม่เผานะครับ ก็คงอาจที่จะไปเผาในอีกประมาณสัก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าตามที่ ซี อี โอ ของ ที เอฟ แอล เขาก็ได้กล่าวไว้เนาะซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ทำตามคำตัดสินของศาลเนาะแล้วก็นักวิเคราะห์และนักลงทุนบางคนเขาก็ออกมาบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่ามันไม่น่าที่จะลงทุนด้วยนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราลงทุนในส่วนของตัว ที เอฟ แอล แล้วก็ แอล เอฟ จี เนาะแล้วก็อยู่ในส่วนของตัว Luna สองจุดศูนย์ แล้วถ้าเกิดว่าองค์กรของเขาเนี่ยไม่ได้ทำตามคำตัดสินของศาลในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมามีการแฮ็กหรือว่าเหรียญหายหรือมีการฟ้องร้องเรียกร้องค่าเสียหายอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นในอนาคตที่ศาลตัดสินมาแล้วว่าตัวจำเลยหรือว่าตัว ที เอฟ แอล หรือ แอล เอฟ จี เนี่ยมีความผิดหรือว่าจะต้องชดใช้เงินให้กับลูกค้าในอนาคตอย่างเงี้ยแล้วเขาเลือกที่จะทำแบบนี้อีกไม่ได้ทำตามคำตัดสินของศาลก็อาจที่จะทำให้นักลงทุนไม่กล้าที่จะไปลงทุนในส่วนนั้นแล้วแล้วก็ไม่กล้าที่จะไปทำอะไรเกี่ยวกับโครงการที่คนเหล่านี้บริหารอยู่เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยเขาเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาแล้วมีการเรียกร้องค่าเสียหายแล้วคำตัดสินออกมาแต่เขาก็ไม่จ่ายแบบนี้เองซึ่งมันก็เป็นความเสี่ยงเนาะโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากดำเนินการธุรกิจอะไรออกมาเนี่ยและให้เกิดความน่าเชื่อถือถึงแม้ว่าเราจะทำพลาดไปเราก็ต้องมีการชดใช้แล้วก็รีบทำตามคำตัดสินที่ออกมาเพื่อที่จะให้ภาพลักษณ์มันยังดูดีอยู่แต่อันนี้คือไม่ได้ทำตามนั้นเลยคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะยังไงนะมันจะยังดีอยู่ไหมมันจะน่าลงทุนต่อไหมถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยเงินของเราไปอยู่กับเขาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาพอมีการตัดสินว่าให้เขาชดใช้เราแต่เขากลับไม่ชดใช้ในเวลาที่ต้องชดใช้อย่างเงี้ยก็ไม่น่าที่จะเป็นอะไรที่ดีแล้วไหมอันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปคิดกันเองครับถ้าเกิดว่าใครมี Luna สองจุดศูนย์ อยู่ก็คงจะต้องเสียวๆกันอยู่นะในอนาคต แล้ววันนี้ก็มีข่าวดีนะครับ Sony นะครับเปิดตัวการแลกเปลี่ยนคริปโตในญี่ปุ่นเนาะซึ่งตอนนี้นะครับ Sony เตรียมเปิดตัวการแลกเปลี่ยน Cryptocurrency ในญี่ปุ่นโดยอุตสาหกรรมคริปโตที่เขาเข้ามาเนี่ยก็เป็นการเข้าไปซื้อแล้วก็ทำสัญญาเกี่ยวกับบริษัทที่เขาเข้าไปซื้อก็คือ Amber Japan นะครับซึ่งเป็นบริษัทด้านสกุลเงินดิจิตอลที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นเลยนะอ่าที่จริงแล้วนะครับการที่เขาเข้ามาแบบนี้ก็ไม่ใช่อะไรที่เพิ่งจะเกิดนะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ได้เกริ่นๆเรื่องนี้มาแล้วนะครับตอนปีที่แล้วเนาะว่าจะได้มีการเปิดตัวซึ่งเขาก็ได้ประเมินมูลค่าในส่วนของการลงทุนครั้งนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่ง Sony เขาก็ได้พูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วถึงในส่วนของการกระจายผลตอบแทนและก็การกระจายอุตสาหกรรมของเขาเกี่ยวกับในส่วนของตัว Sony Network นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทในเครือของตัว Sony เองนะครับแล้วก็ได้ร่วมมือกับสตาร์ทอัพด้านบล็อกเชนของญี่ปุ่นอย่าง Stable Lab นะครับเมื่อปีที่แล้วเนาะซึ่งสิ่งนี้ครับมันก็มาในส่วนของภาคอุตสาหกรรมภาคของดนตรีภาคของเกมเนาะซึ่งหลายๆคนเขาคาดการณ์ว่าเอในอนาคตเนี่ย Sony ที่เขาเคยบอกว่าเขาจะทำเกมเกี่ยวกับตัวในส่วนของตัวเว็บสามอะไรอย่างงี้ด้วยที่นะครับเกมของ Sony เนาะก็สามารถเล่นแล้วก็ได้เงินด้วยแล้วก็เป็นในส่วนของ วี อาร์ อะไรเงี้ยก็น่าจะมีในอนาคตซึ่งแก้ไม่ใช่แค่ Sony นะครับที่ผมเคยเล่าข่าวไปเมื่อประมาณปีที่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปในส่วนช่วงเวลาเดียวกันเนาะก็ยิ ฝั่งเกาหลีนะครับตัว Samsung ก็เตรียมที่จะเปิดแพลตฟอร์มในส่วนของตัวเว็บสามแล้วก็มีการจับมือร่วมกับในส่วนของ ยู โอ บี ด้วยแล้วก็มีข่าวว่าจะเปิดในส่วนของแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตด้วยนะแต่ตอนนี้ ตัว Sony มาก่อนครับซึ่งข่าวของ Sony มาก่อนของ Samsung เนาะเดี๋ยวต่อไป Samsung จะมาตาม Sony หรือเปล่านะอ่าเพราะว่าเจ้าพ่ออุตสาหกรรมในส่วนของเทคโนโลยีแบบนี้เข้ามาเล่นเองนะก็ต้องมีการที่เจ้าอื่นน่าจะเข้ามาเพราะว่าผลประโยชน์นะก็ไม่น่าจะตกไว้กับคนคนเดียวเนาะเมื่อมีคนหนึ่งขยับแล้วคนที่เหลือก็น่าจะขยับตามแต่พอพูดถึงในส่วนของ Bitcoin แล้วก็ต้องมาพูดถึงในส่วนของข่าวของ Mt.Gox นะที่ผมก็ได้เล่าข่าวไปก่อนแล้วว่าจะได้เริ่มมีการจ่ายตัว Bitcoin ให้กับเจ้าหนี้หรือว่าลูกหนี้เนาะซึ่งตอนนี้นะครับ Mt.Gox เขาก็เตรียมที่จะจ่าย Bitcoin มูลค่า เก้าพัน ล้านดอลลาร์ให้กับเจ้าหนี้ในสัปดาห์นี้เนาะซึ่งจะมาจริงๆหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับแต่ดูเหมือนว่าตลาดจะไม่ตอบสนองต่อข่าวแบบนี้ต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าตื่นเช้ามาวันที่หนึ่งเนาะมันก็บวกขึ้นไปที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน สำหรับเจ้า Bitcoin เนาะเพราะว่าการกังวลนี้ก็เป็นแรงกดดันที่กดดันมาทางอาทิตย์แล้วนะครับคนก็เริ่มที่จะน่าที่จะไม่หวั่นไหวอะไรกับข่าวแบบนี้แล้วซึ่งถ้าเกิดว่าจะมีการแจกจ่ายให้กับเจ้าหนี้จริงๆนะครับอาทิตย์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์แรกเนาะที่ทาง Mt.Gox จะเริ่มทยอยคืนให้กับลูกหนี้ซึ่งรวมเป็นเงินกว่า เก้าพัน ล้านนะครับซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีการเทขายเลยไหมถ้าเกิดว่าลูกหนี้เขาได้รับ Bitcoin มาเนาะโดยในส่วนของนักวิเคราะห์ของ เจ พี Morgan เขาคาดการณ์เอาไว้ว่าจะมีการเทขายเลยทันทีที่ลูกหนี้ได้รับ Bitcoin แต่ผมก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่าน่าจะมีแค่บางส่วนเท่านั้นที่ทำการเทขายและมีบางส่วนที่ทำการเก็บไว้ หรือไม่บางส่วนก็ทำการ staking อะไรพวกนี้เนาะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้รับเงินตรงนั้นมาเป็นเวลาหลายนานแล้วถูกไหมครับอาจที่จะไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไร หรือบางคนอาจจะเห็นว่าโอเคได้กำไรแล้วก็อาจที่จะขายออกไปบางส่วนแต่ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะเทขายภายในเดือนนี้แบบทั้งหมดนะน่าจะมีการเก็บหรือไม่ก็ทยอย หรืออาจจะเริ่มขายวันละเหรียญสองเหรียญอย่างเงี้ยอาจที่อาจที่จะไม่เทมากๆอะไรแบบนั้นเนาะเพราะว่าราคาของ Bitcoin มันก็เตรียมที่จะขยับขึ้นไปเนาะอาจที่จะไม่ได้มีแรงหนุนจากคนที่ต้องการจะเทขายในทันทีสักเท่าไหร่นะครับซึ่งนักวิเคราะห์จากตัว Galaxy เขาก็ยังคาดการณ์เอาไว้ว่าการที่ Mt.Gox จะเทขายเนี่ยอาจที่จะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับก็ตามที่คาดการณ์เลยนะเขาคิดว่าการที่จะเทขายตัว Bitcoin ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บี ซี หรือเป็นเงินประมาณ เก้าพัน ล้านดอลลาร์เนี่ยอาจที่จะมีเฉพาะบางคนเท่านั้นนะครับที่ทำการเทขายบางคนน่าจะยังเก็บเอาไว้เนาะแล้วก็ปริมาณการเทขายนี่น่าจะไม่ได้มีผลกระทบต่อราคาสักเท่าไหร่เพราะว่าในส่วนของการตั้งซื้อในตอนนี้ที่เป็น order book เนี่ยก็น่าที่จะครอบคลุมในส่วนของ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บี ที ซี นะถ้าเกิดว่ามีการเทขายขึ้นมาจริงๆนะครับโดยตามรายงานเขาก็บอกว่าน่าจะมีการทยอยทยอยให้แล้วก็ทยอยทยอยเทอาจที่จะไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นซึ่งตามรายงานของทอนะครับบุคคลที่เตรียมรับ Bitcoin ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนาะตามที่ตกลงแล้วก็รับสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อประโยชน์จากการใช้จ่ายการซื้อล่วงหน้าของ Mt.Gox เนี่ยตัวทอนะครับเขาก็ได้คาดการณ์ว่าเจ้าหนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะยอมรับข้อตกลงดังกล่าวนะซึ่งเตรียมที่จะทำให้เหรียญไหลเข้าสู่ตลาดประมาณ เก้าหมื่นสี่พันหกร้อย บี ซี เท่านั้นนะอาจที่จะไม่ได้เยอะอะไรนะครับตัวเลขอาจจะดูเยอะนะครับแต่ว่าที่แบบรับข้อตกลงจาก Mt.Gox เนี่ยน่าจะประมาณนี้ซึ่งตอนนี้นะครับรัฐบาลเยอรมนีหรือว่าเยอรมนีเนี่ยก็ได้ส่งสัญญาณหมีอีกรอบหนึ่งนะโดยโอน Bitcoin ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บี ซี เข้าสู่เว็บเทรดคริปโตมูลค่ากว่า สามจุดห้า พันล้านบาทนะโดยนะครับตามรายงานเขาเปิดเผยว่ารัฐบาลเยอรมนีได้โอนตัว Bitcoin ไปแล้วกว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บี ที ซี ไปยังกระดานเทรดคริปโตแห่งหนึ่งนะซึ่งเป็นเงินมูลค่ากว่า เก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์นะซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เป็นจำนวนที่มันเยอะอะไรเนาะถ้าเกิดว่าเราดูปริมาณการซื้อของ Bitcoin แต่ละวันเนี่ยก็ราวๆนี้อยู่แล้วการเทขายประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับเพราะว่าเราเจอ J-Scale เราเจอ Mt.Gox ที่เทขายมาเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นเนี่ยเราก็เจอมาแล้วก็ไม่ได้ลงเยอะอะไรซึ่งอันนี้ก็น่าที่จะเป็นเพียงความกังวลเล็กๆน้อยๆนะแต่ก็ถือว่าฟังไว้นะเพราะว่าราคาอาจที่จะย่อลงไปที่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน อีกรอบนึงก็ได้ถึงแม้ตอนนี้เขาจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสามพัน นะซึ่งตอนนี้นะครับนักเทรดรายย่อยก็เริ่มที่จะทำการมองในแง่บวกแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับบนเว็บเทรด Binance เนี่ยมีการเปิด long กว่า เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเฮ้ยตอนนี้คนอาจจะมองเห็นว่ามันน่าที่จะกลับตัวขึ้นไปแล้วหรือเปล่าก็เลยเปิดสัญญาณ long มากขนาดนั้นนะครับ โดยปริมาณที่เขาเปิดเนี่ยก็ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่าจะโดนในส่วนของ liquidate หรือเปล่า หรือว่าจะโดนกินเรียบหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ จากข่าวของรัฐบาลเยอรมนีที่โอนเข้ามา พันห้าร้อย บี ซี แล้วก็ข่าวของ Mt.Gox เนาะ แต่ก็คิดว่าไม่น่าที่จะขนาดนั้น เพราะเนื่องจากว่าแรงกดดันจากข่าวนี้เราก็เจอมาในเดือนที่แล้วถูกไหมครับ อาจที่จะน่าจะหนักสุดแล้วในเดือนที่แล้วเนาะ เพราะว่าในเดือนนี้เดือนกรกฎาเนาะมักจะเป็นเดือนที่มันบวกนะครับ โดยในอดีตเนี่ยเป็นเดือนที่บวกแบบสุดๆ โดยตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เนาะก็มีแดงเพียงแค่ ห้า เดือนเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามีบวกขึ้นมาที่ แปด เดือนนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ ก็ถือว่าสัดส่วนการบวกเนี่ยจะมากกว่านะ โดยปกติแล้ว Bitcoin มักจะบวกในเดือนนี้นะครับ แล้วก็โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ เดือนนี้มักจะบวกขึ้นมาที่ เจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่บวกๆเหมือนทุกครั้งที่เขาเคยบวกขึ้นมากันแล้วกันนะครับ เอาโอเคนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ